รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีคุณค่าสุดๆ กับพุทธปัญญาภิรมย์ รายการที่คุณผู้ชมและสมาชิกทุกคนในบ้าน จะได้เบิกบานกับธรรมะหลากหลายสไตล์ โดยในวันนี้ค่ะ เรามีเรื่องราวของคนต้นแบบ โดยท่านเจ้าอาวาสวัดสุทธิจิตตาราม กรุงเทพมานำเสนอ ไปรับชมกันเลยนะคะ ช่วงธรรมาภิรมย์
พุทธศาสนานั้น เกิดขึ้นมา ย้อนไปเมื่อสัก 2,600 กว่าปีก่อน เป็นประวัติ ที่ได้จารึกบันทึกไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎก โดยญาติโยมก็คงมีโอกาสได้ฟังในเรื่องพุทธประวัติมาบ้าง คือประวัติของเจ้าชายสิทธัตถะ ที่ เป็นผู้ เริ่ม พบเทวทูตทั้งสี่ได้ ความคิดใหม่ๆจนเริ่มออกบวชจนบรรลุธรรม พระพุทธเจ้าในช่วงนั้นที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยคิด จะหาทางออก เอ๊ะมันมีตายเราก็ไม่อยากตายเกิดความกลัว ทำยังไงมันถึงจะไม่ตาย ก็พิจารณา ด้วยความที่ท่านเรียนเก่ง ท่านเป็นด็อกเตอร์ถึง18สาขา ในสมัยนั้นนี่เก่งมากพระพุทธเจ้าในช่วงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะจบวิชาศาสตร์ต่างๆเนี่ย18อย่าง เป็นขั้นด็อกเตอร์เลยเพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยก็จะ ลึกซึ้งกว่าคนธรรมดา เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วก็เปรียบเทียบ ในโลกนี้มันมี ของร้อนของเย็นมีมืดมีสว่างไม่มีผู้ชายมีผู้หญิง มีหลายๆอย่างที่มันมีของที่ตรงข้ามกัน ก็เลยคิด ในเมื่อมีความตายเนี่ยมันคงจะต้องมีสักอย่างหนึ่งที่จะแสวงหาสิ่งที่ไม่ตายได้ คิดไปถึงสมณะที่มองเห็นด้วยใจ เห็นด้วยใจไม่เหมือนเห็นด้วยตาเนื้อนะเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยเราก็เห็นมันผ่าน มันไม่ซึ้ง เรียกว่าไม่ได้ดวงตาเห็นธรรม แต่พอเห็นด้วยใจเนี่ยมันใช่เลยนี่แหละสิ่งที่เราหามานานก็เลยออกบวชเพราะว่าพระองค์เนี่ยเป็นคนต้นแบบของพุทธศาสนา การจะหาสิ่งเหล่านี้ เขาบอกว่ามันมีอยู่แล้วความจริงที่เกิดอยู่เนี่ยในโลกเนี่ยมันก็เกิดมาพร้อมกับโลกเลยแต่คนที่จะพบเนี่ยมันยาก เพราะขนาดเราฟังพระเทศมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยมันยังไม่บรรลุสักที ตามที่พระอาจารย์ได้ร่ำเรียนภาษาบาลีมาเนี่ย บางคนเนี่ยก็ไม่บรรลุง่ายๆนะ เทศโปรดอยู่นั่นแหละก็ไม่บรรลุได้แค่เป็นอุปนิสัยหรืออานิสงส์ให้ชาติต่อๆไปจะได้ดวงตาเห็นธรรม คือมันต้องตรงจริงๆมันพอดีกันหลายๆอย่างมารวมกันมันถึงจะได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ไป เมื่อบวชแล้วเป็นพระสมณโคดมแล้วก็ไปแสวงหาความรู้ตามที่ต่างๆ เมื่อเรียนแล้วมันก็ไม่ใช่อีกไม่ใช่มันจะคืออะไร ก็ไปปฏิบัติด้วยตัวเอง เลือกหมดแล้วทางที่ จะแสวงหาความหลุดพ้นเนี่ยเลือกหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่ตึง เส้นทางที่หย่อน เส้นทางตึงก็คือทุกขกริยา ซึ่งเป็นทางที่ลำบากเป็นการทรมานตน นักบวชอินเดียเนี่ยบางท่านเขาก็จะมามีการทรมานตัวเองเอาหัวมุดลงไปในดินแล้วเอาขาชี้ฟ้าขึ้น หรือฝังตัวเองอยู่ในดินก็เป็นการทรมานตัวพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทำทุกอย่าง อดอาหารก็แล้วกลั้นลมหายใจหมดทุกอย่าง ก็ถอดใจมันไม่ใช่แล้ว นี่มันใกล้จะตายแล้วนะมันยังไม่บรรลุอีกมันไม่น่าจะใช่ทางนี้ ก็เลยคิดใหม่ มันมีทางตึงทางหย่อน มันมีตรงกลางไหมคิดอีก คือพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้เวลาแสวงหาความหลุดพ้นเนี่ย6 ปีตั้งแต่บวชเมื่ออายุ29เนี่ยจนมาอายุ35ถึงบรรลุธรรมใช้เวลาถึง6 ปี ทรมานตัวเป็นฤาษีเป็นโยคีเป็นมาทุกอย่างแล้ว จนเรียกว่ามันสุดแล้วสุดเส้นทางของแต่ละอย่างที่ทรงเรียนรู้แล้ว จนในคืนหนึ่งเนี่ยก็พิจารณา ใช้จิตใช้จิต พิจารณาด้วยจิต ใช้หลักอานาปานสติที่ญาติโยมได้กำหนดเมื่อสักครู่นั่นแหละหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้พิจารณาไปเรื่อยๆด้วยอานิสงส์ของการตั้งจิตอธิษฐานมาตั้งแต่ยุค พระพุทธเจ้าองค์ก่อนพระองค์ได้เป็นดาบสชื่อว่าสุเมธดาบสเนี่ย เห็นพระมหากัสสปะพุทธเจ้าก็เลื่อมใสก็ได้ เอาร่างเนี่ยนอนทับไปบนน้ำที่สกปรกให้พระพุทธเจ้าเดินข้ามไป แล้วอธิษฐานจิตขอปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยในศาสนาพุทธเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยต้องตั้งจิตก่อน โยมจะทำอะไรก็ตั้งนะโม3จบ เวลาเรายิ้มให้กัน3ครั้งนั่นคือการตั้งใจนะตั้งใจแล้ว จะตั้งใจฟังแล้ว ไม่เถียงท่านนะถ้าท่านเทศไม่ถูกใจนี่ก็คงไม่โกรธอันนี้ก็เป็นการตั้งใจดีเข้าหากันก่อน ย้ำครั้งแรกเนี่ยเป็นการตั้งใจว่า อยากจะทำแล้วครั้งที่สอง ลงมือทำดีกว่าครั้งที่สาม วิคิดวิเคราะห์แล้วที่เราทำมาเนี่ยมันถูกไหมถ้าไม่ถูกเราก็ปรับได้ นี่คือพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติ3ครั้งทำอะไรก็ทำ3ครั้ง รับนะโมก็รับ3ครั้งอันนี้คือการตั้งใจจริง เมื่อพระพุทธเจ้าได้แสวงหาจนรู้แล้วเนี่ย การที่ท่านรู้ธรรมเนี่ยมันเป็นของยาก มองสารพัดแล้วโอ้นี่เรานี่ปฏิบัติมาตั้ง4อสงไขยแล้วเนี่ยมันเวลามันนานมาก ย้อนเวลาไปนี่ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติกี่หมื่นชาติ ก็เลยคิดว่าคนนี่มันไม่น่าจะมีใครจะรู้ตามในสิ่งที่รู้ได้ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งการเป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าต้องตั้งศาสนา พระพุทธเจ้าก็พิจารณา แต่ในพุทธประวัติเนี่ยเขาพิจารณาว่าพระพรหมมาทูลอาราธนา เวลาพระเทศก็จะขึ้นว่าพระมาชโลกาธิปติสามปติ ก็คือเอาพรหมขึ้นมา สำหรับ อาราธนาให้พระพุทธเจ้าเนี่ย เทศสอนจริงๆในสมัยก่อนนะศาสนาพุทธยังไม่ได้ก่อกำเนิดขึ้นแต่ศาสนาพราหมณ์นั้นเกิดขึ้นก่อน เทวดาในศาสนาพราหมณ์เนี่ยมีเยอะเขาเรียกว่าเป็นพหุเทวนิยมเทวดาหลายหลายองค์ เมื่อมีเทวดาหลายองค์ก็เอาองค์ใหญ่สุดก็คือพระอินทร์ท้าวสักกะ ก็ให้พระพรหมพระอินทร์เนี่ยมาอาราธนาธรรม เป็นการกลมกลืนกับศาสนาพราหมณ์ ให้คนเนี่ยไม่รู้สึกแปลกแยกกับศาสนาพุทธที่กำลังจะตั้งใหม่ ก็กลมกลืนกันไป เขาเรียกว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันได้ความเชื่อบางอย่างก็ใช้ร่วมกันได้ไม่ได้ผิด เมื่อพระองค์วางรากฐานศาสนาได้ดีแล้วเนี่ย เมื่อถึงจุดหนึ่งคนต้องมีสิ่งที่เหลือค้างไว้ สิ่งที่เหลือค้างของพระพุทธองค์ในปัจจุบันนี้ก็คือคำสอนพระธรรมวินัย โดยมีพระสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเป็นผู้สืบทอด จะบอกว่าพระสงฆ์เท่านั้นที่รู้ธรรมไม่ใช่นะปัจจุบันนี้ญาติโยม รู้ธรรมเยอะขึ้น มีการปรับเปลี่ยน ความคิดสมัยก่อนเนี่ยใครมาฟังเทศน์ฟังธรรมเข้าวัดเนี่ยมันคนโบราณ ให้คนแก่คนเฒ่าเข้าวัดไปคนหนุ่มคนสาวก็ไปเที่ยวห้าง แต่เดี๋ยวนี้ก็มีแล้วนะที่คนหนุ่มคนสาวเนี่ยศึกษาธรรมได้ดี ลึก ในมหาวิทยาลัยก็มีวิชาการที่ด้านศาสนาเนี่ยผสมไป เราก็แสวงหาหรือเรียกร้องคำว่าธรรมาภิบาล การปกครองที่เป็นไปโดยธรรม อันนี้ก็คือหลักคำสอนของศาสนานั่นเอง คราวนี้พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นคนต้นแบบในศาสนาพุทธเนี่ย ท่านก็มีแนวคิดที่ เรียกว่าที่น่าอัศจรรย์ไม่น่าเชื่อถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า Amazing มาก คิดได้ลึกได้ซึ้ง กว่าจะประกาศศาสนาการวางรากฐานในช่วงที่ศาสนาพราหมณ์ กำลัง เป็นที่แพร่หลายแล้วก็ฝังรากลึกในจิตใจของคนในชมพูทวีปหรือในประเทศอินเดียปัจจุบันนี้ มันยากแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าพระอาจารย์ก็เคยไปอินเดียมาเนี่ยบริษัท CP เนี่ยให้ไป ก็ไปมา10 กว่าวันก็ดีนะ ไปเห็นมันไม่แตกต่างจากพุทธประวัติที่เราเรียนเดิมๆเลยนะครับวิถีชีวิตด้านวรรณะเป็นยังไงก็คงเหมือนเดิมวรรณะพราหมณ์ซึ่งเป็นวรรณะสูงสุดก็ยังเป็นวรรณะสูงเหมือนเดิมแทบจะไม่เปลี่ยนไม่แตกต่าง ไปเห็นได้ชัดเลยนี่เรื่องจริงนะที่ในเขาแปลเนี่ยตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เอ๊ะมันเราก็แปลหนังสืออ่านหนังสือเอา ก็ท่องจำกันมานึกว่ามันไม่มีจริงพอไปดูแล้วมันจริงนะ มันเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้เห็นสิ่งที่เป็นอดีตเนี่ยยังตกค้างให้เห็นอยู่ พระพุทธเจ้าวางรากฐานศาสนาโดยการ ใช้หลักสัพปริสธรรมเนี่ยใช้ทุกอย่างแหละเหตุผลตนประมาณการบริษัทบุคคลเนี่ย ถ้า เมืองนี้ มีบุคคลที่เป็นใหญ่อยู่อย่างเช่นมีพระเจ้าแผ่นดิน ก็ไปเทศให้พระเจ้าแผ่นดินฟังพระเจ้าแผ่นดินเลื่อมใสนับถือ ก็จะให้บริวารมาฟังเรื่อยๆอาจจะเป็นการบังคับบ้าง เพราะว่าหัวหน้าใหญ่มาลูกน้องทุกคนก็ต้องมาตาม นานๆไปตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบพอเทศไปเทศมา บางคำไปโดนเข้าไปสะกิดใจเข้าก็ หันมานับถือศาสนาพุทธ แรกๆพระพุทธเจ้าก็เทศสอนของท่านเอง คนกลุ่มแรกที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือปัญจวัคคีย์ซึ่งเป็น นักบวช ที่บวชตามพระพุทธเจ้านั่นแหละ เป็นคนที่รู้ธรรมะนะเป็นคนที่เรียกว่าถ้าในปัจจุบันนั้นก็คือระดับด็อกเตอร์ มีอยู่5คนเนี่ย ละทิ้งพระพุทธเจ้าในช่วงที่ เลิกการทรมานตน ก็เลยคิดว่าสมณะนี้ละทิ้งการบำเพ็ญเพียรแล้ว เป็นคนมากๆแล้วกลับมายินดีในสิ่งที่ชาวโลกเขายินดี ก็ไปดีกว่าเรา หนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันพระพุทธเจ้าก็ยังตามไปนะหลังจากบรรลุแล้ว พอไปถึงเนี่ยก็ได้คุยได้สั่งสอนจนในพรรษาแรกก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้น โดยพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสาวกหรือเป็นคนต้นแบบคนหนึ่งเหมือนกัน ก่อนที่จะมาเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยก็ได้อธิษฐานตั้งจิตตั้งใจไว้ ว่าขอเป็นปฐมสาวก เป็นพระสาวกองค์แรก ก็เลยได้บรรลุธรรมเป็นองค์แรกเป็นรูปแรกรูปที่หนึ่ง เป็นคนที่ทำนายลักษณะพระพุทธเจ้าในช่วงที่วัยหนุ่มเนี่ยเขาคัดเลือกพราหมณ์108คน แล้วก็คัดมาอีก8คน ที่เจ๋งที่สุดเป็นระดับ ขั้นปรมาจารย์แล้วโกณฑัญญพราหมณ์ซึ่งเป็นคนหนุ่มเนี่ยก็อยู่ในกลุ่ม8คนนั้นพอรู้แล้วว่าเนี่ยเด็กคนนี้ ซึ่งคือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะได้บรรลุธรรมแน่ ก็รอจังหวะตามออกบวชพอรู้ว่าบวชก็ตามมาบวชเลย คนกลุ่มแรกที่ เป็นสาวกและก็ช่วยพระพุทธเจ้านะประกาศศาสนานี่ก็คือคนกลุ่มนี้เอง หลังจากนั้นก็ไปคุยกับเจ้าลัทธิ บูชาไฟก็คือชฎิล ก็ทำให้มีพระเพิ่มขึ้นเป็นพันๆรูปเพราะมีบริวารเยอะ แต่ที่ทำให้ศาสนามั่นคงขึ้นมาเนี่ย ก็คือพระอัครสาวกสองรูป เวลาโยมถวายพระประธานในโบสถ์จะมีพระสองรูปที่ยืนหรือนั่งคุกเข่าอยู่ซ้ายขวาพระพุทธเจ้านั่นแหละ เป็นพระที่มีกำลังช่วยประกาศศาสนา ทั้งสองรูปเนี่ยในประวัติเนี่ยเป็นเพลย์บอยเป็นเพลย์บอย เป็นลูกของคนตระกูลร่ำรวย ถ้าในปัจจุบันนี้ก็ ขับขี่รถสปอร์ตไปเที่ยวตามที่ต่างๆสบายๆ เรียกว่ารวยจนไม่รู้จะทำไงแล้วก็ไปเที่ยวเตร่เฮฮา แต่มีความรู้นะก็เที่ยวเตร่เฮฮาใช้ชีวิตแบบเซฟเพลย์ไปวันๆหนึ่งจนเบื่อ นี่มันไม่ใช่เรื่องเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระ ก็เลยมาบวช บวชแต่ไม่ใช่บวชในพุทธศาสนาในยุคนั้นยังไม่เกิด บวชในสำนักสัญชัยปริพาชกก็บวชจนเก่งเท่าอาจารย์และเรียนรู้จนเก่ง ก็ยัง ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่หนทาง จนมาเจอพระอัสสชิ พระอัสสชินี่เป็นหนึ่งในพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระสารีบุตรตอนนั้นเป็นอุปติสสะมานพเนี่ย เดินมาเจอ สมณะรูปนี้ เดินสำรวมกิริยาอาการแปลกประหลาดมากกว่าสมณะอื่นๆก็เลยเดินตามไป พอเดินตามไปพระอัสสชิบิณฑบาตเสร็จก็นั่งฉัน ปริพาชกหรือว่าพระสารีบุตรนี่ก็เข้าไปหาถามธรรม พระอัสสชินี่เป็นพระใหม่ก็บอกแค่คำเดียวนะ บอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใหม่ พระสมณโคดมเนี่ยเป็นศาสดาของเรา สิ่งที่ท่านสอนเป็นประจำก็คือเหตุกับผล สิ่งใดที่เกิดจากเหตุเนี่ยก็ให้ดับที่เหตุนั้น พูดแค่นี้แหละ พระสารีบุตรหรือว่าอุปติสสะมานพเนี่ย ปิ๊งได้ดวงตาเห็นธรรมเลยแปลกประหลาดมากเราก็ฟังตั้งนานยังไม่บรรลุ แสดงว่าไม่ใช่คำที่มันโดนเรา พอท่านบรรลุธรรมก็ไปบอกเพื่อนจนมาบวชเนี่ยทั้งสองรูปนี้ก็ เรียกว่าเป็นกำลังของศาสนาพระสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญาพระโมคคัลลานะเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ คราวนี้พระสารีบุตรเนี่ยก็เป็นคนที่แต่งคัมภีร์หลายๆคัมภีร์ด้วยนะ เรียกว่าประวัติก็ ถือว่ามีคุณูปการ ญาติของท่านก็ได้ถวายที่ดินที่เมืองนาลันทา ทำเป็นมหาวิทยาลัยนาลันทาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลกในสมัยอดีตและจน อินเดียโดนโจมตีจนล่มสลายก็หายไปด้วย นั่นก็คือพระสารีบุตร ส่วนพระโมคคัลลานะเนี่ยสิ่งที่ เป็นจุดเด่นของท่านก็คือ เรื่องมีความมีอิทธิฤทธิ์ แต่คนที่มีอิทธิฤทธิ์เนี่ยถามว่าหนีกรรมพ้นไหม ไม่พ้นนะ ไม่พ้น ถ้าคุยกันเรื่องกรรมนี่มันก็จะยาว เอาย่อๆ พระโมคคัลลานะในอดีตชาติเนี่ย เป็นคนที่ได้ทำร้ายบิดามารดาของตัวเอง มีอยู่ชาติหนึ่งท่านก็ได้ มีภรรยา เสร็จแล้วก็ คนที่มีภรรยาเนี่ยมักจะลืมพ่อแม่เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ได้อัศจรรย์อะไร อาจจะมีเวลาคิดถึงพ่อแม่น้อยหน่อย เพราะว่ามันเป็นครอบครัวใหม่ วันหนึ่งก็รำคาญพ่อแม่จะเอาไปทิ้ง เอาไปฆ่าทิ้งในป่า ก็เอาไปใส่เกวียนไปทิ้ง ปลอมตัวเป็นโจร บอกพ่อแม่บอกนั่งอยู่นี่นะ เดี๋ยวผมไป ทำภารกิจส่วนตัวเดี๋ยว เสร็จแล้วก็ปลอมตัวเป็นโจรมา เสร็จแล้วก็ ข่มขู่บอกว่าฉันจะฆ่าแก ด้วยความที่พ่อแม่รักลูกก็บอกให้ลูกหนีไป ตะโกนเสียงดังบอกไอ้หนูหนีไป ส่วนโจรก็คือพระโมคคัลลานะในอดีตเนี่ย ตีพ่อแม่ไปสักหลายทีแล้ว ตกใจเอ๊ะพ่อแม่นี้ขนาดเราตีขนาดนี้ยังห่วงเนาะหยุดตีแล้วก็เอามาเลี้ยงใหม่ แต่ด้วยกรรมนั้นเนี่ยตกนรกนานมากพอเกิดมาเนี่ยด้วยเศษกรรม เรียกว่าหารไม่ลงตัวเศษกรรม เศษกรรมยังมีอยู่ ต้องมาโดนทุบโดนฆ่าเนี่ย500 ชาติ พอมาถึงชาติสุดท้ายเนี่ยเป็นพระโมคคัลลานะ กรรมมันจะหมดก็คือเป็นอโหสิกรรมเนี่ยกรรมจะหมดแล้วเวลาเราโกรธใครเนี่ยเราอโหสิกรรมให้เขาเนี่ยก็แสดงว่าหมดแล้วไม่ต่อในชาติต่อไปนี้ไม่ต้องไปเจอกันแล้วจะได้ไปอยู่คนละประเทศไกลๆก็หน่อย เป็นอโหสิกรรมก็คือจบเกมกันทีนั่นเอง นั่นก็คือหนีไปไม่พ้นเนี่ยเวรกรรมแค่ทำร้ายพ่อแม่นะยังไม่ถึงฆ่าถ้าฆ่าเนี่ยก็คงจะ ไม่มีสิทธิ์ได้บรรลุธรรมอีกแล้ว พระรูปหนึ่งก็มีกรรมแบบนี้เหมือนกันที่เป็นคนต้นแบบอีกแหละ ก็คือ องคุลิมาน ประวัติของพระองคุลิมานเนี่ยเป็นคนที่เกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเกิดเนี่ยอาวุธเนี่ยเปล่งแสงเลยอาวุธในบ้านเนี่ยเปล่งแสงไปทั่วหมดพราหมณ์เนี่ยก็ทำนายลักษณะคิดไปคิดมาโอ้ลูกเรานี่มันมหาโจรดีๆนี่เองมาเกิดจะฆ่าลูกทิ้งนะครับ จะได้ไม่เป็นภัยกับคนอื่น พระเจ้าปเสนทิโกศลก็บอกว่าโอ้ยเด็กมันจะไปรู้เรื่องอะไรปล่อยมันไปเถอะ ถ้ามันชั่วค่อยฆ่ามัน พอโตขึ้นนี่เก่งนะชื่อว่าอหิงสกะผู้ไม่เบียดเบียนใคร ก็ไปเรียนกับครูบาอาจารย์คราวนี้คนมันเก่งเกินเขาบอกว่าทำดีอย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินนะครับ แกก็เก่งมากเลย เรียนจนเกินหน้าเกินตาอาจารย์ยังสู้ไม่ได้ ก็ลูกศิษย์ทุกคนก็รวมตัวกับอาจารย์จะต้องจัดการไอ้เจ้าหมอนี่เพราะมันเก่งเกินหน้าเกินตา โดนคดีหมั่นไส้ อาจารย์ก็วางแผนเลย ก็เลยบอกว่ามันมีมนต์อยู่บทหนึ่งนะ ชื่อว่าวิษณุมนต์ มนต์บทนี้จะทำให้เจ้าเนี่ยเป็นเจ้าโลกเลยไม่มีใครสู้ต่อกรกับเจ้าได้อีกแล้ว จะเรียนไหม อยากเรียนต้องทำไงอ่ะ เจ้าต้องฆ่าคนให้ได้ 1,000 คนโอ้โหมนอะไรต้องใช้ วิชาแบบนี้ตอนแรกก็ไม่อยากเรียนนะเข้านะเข้าเอาเรียนก็เรียน ก็เลยฆ่าคนไปเนี่ยฆ่าไปฆ่ามานับไม่ถูกเอ๊ะฆ่าไปกี่คนแล้วเมื่อวาน3วันนี้10เอ๊ะมันยังไงงง คราวนี้เพื่อไม่ให้งงจำง่ายก็ตัดนิ้วมานิ้ว100เป็นพวงมาลัยห้อยคอ เลยชื่อว่าองคุลิมานโจรนั่นเองผู้มีพวงมาลัยของนิ้วมือห้อยคอ อันนี้คือ พระองคุลิมานในช่วงที่เป็นฆราวาสอยู่ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าก็นั่งพิจารณาเห็น ว่าองคุลิมานเนี่ย จะฆ่ามารดาของตนเองจะทำให้ไม่ได้สามารถบรรลุธรรมได้ ก็ด้วยจิตเมตตาก็มาโปรด ก็มา ยืนอยู่ข้างหน้าเลย องคุลิมานก็คิดว่า วันนี้เราจะฆ่าครบ 1,000 พอดีแจ็คพอตจะแตกแล้ว เอาละวันนี้แหละเจอใครคนไหนที่ไหนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะเป็นญาติฝ่ายไหนจัดการฆ่าเท่านั้น ตกลงใจตั้งใจแน่วแน่เลย แม่ก็นึกเป็นห่วงวันนั้นนึกเป็นห่วงมากลูกได้ข่าวว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่สั่งทหารเป็นกองทัพมาเลยจะฆ่าให้ได้เพราะว่าเป็นโจรก่อการร้าย ฆ่าคนไปเป็นพันละ จะต้อง ทำให้บ้านเมืองสงบให้ได้ ในที่สุดแม่ก็มานะครับแต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยขวางทางไว้ก่อนก็ไปยืนให้เห็น องคุลิมานเห็นพระก็ฆ่าไม่สนละเอ๊ะเดินก็ไม่ทันวิ่ง วิ่งตามก็ไม่ทันนะ เอ๊ะมันยังไงเนี่ยเรานี่มันแรงเยอะแล้วนะสมณะทำไมวิ่งเร็วกว่าเราแต่ไม่เหมือนวิ่งเมื่อวิ่งตามไปจนเหนื่อยแล้วก็เลยบอกว่าเอาสมณะหยุด จะวิ่งหนีไปไหนแหม คนจะตามฆ่าไม่วิ่งได้ยังไงใช่ไหมครับถ้าเป็นพระปัจจุบันนี้ก็คงไปก่อนแล้ว <laughs> เป็นหลวงพ่อโกยแล้ว คราวนี้พระพุทธเจ้า ก็ตรัสตอบว่าเราเนี่ยหยุดแล้ว แต่ท่านนะยังไม่หยุด คำเดียว เอ๊ะมันสะดุดใจมันยังไง เอ๊ะสมณะท่านนี่พูด จะไม่น่าเชื่อถือพูดปดเนี่ยท่านยังไม่หยุดเลยเนี่ย แล้วท่านบอกว่าหยุดได้ยังไงพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเราเนี่ยหยุดแล้วจากการทำบาปทาง กายวาจาใจแต่ท่านนะยังไม่หยุดแค่คำเดียวดาบหล่นเลย ดาบซึ่งแข็งแกร่งนั้นหล่นเลย แข้งขาอ่อนหมด สำนึกสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นคนก็คือตีแสกหน้าน้ำตาไหลแล้ว คิดว่าเรานี่ทำเป็นคนบาปทำผิดมาเยอะ ก็เลยได้บวชเป็นพระขนาดบวชเป็นพระเนี่ยกรรมยังตามสนองชาวบ้านตีหัวล้างข้างแตกไปบิณฑบาตทางไหนก็ไม่มีใส่บาตรเอาแต่ไม้ใส่ให้ไม้หน้าสามตีกระบาลเลือดอาบมาทุกวัดทุกวัน พระพุทธเจ้า ก็ยังสอนนะในที่สุดท่านก็บรรลุพระอรหันต์มีบทหนึ่งที่เวลาสวดเนี่ยก็จะเป็นการสวดเพื่อบูชา สิ่งที่เป็นคุณธรรมของท่านก็คือบทยะโตหังภคินี บทนี้เป็นบททำน้ำมนต์เพื่อให้คลอดลูกง่าย มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านไปบิณฑบาตชาวบ้านโอ้พระโจรมาแล้ว วิ่งหนีกันไปหมดคราวนี้ผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งวิ่งไม่ไหว มุดเข้าไปในรั้วแล้วติดพุงท้องใหญ่ติดพุงไปไม่ได้แล้ว ก็ร้องครวญครางด้วยความทรมานท่านเห็นก็เมตตาก็เลยเอาบาตรตักน้ำมาแล้วก็พรมน้ำมนต์ให้ สวดผลปรากฏว่าหญิงคนนั้นออกลูกง่ายคลอดลูกง่าย ท่านก็เลยได้รับการ มองในภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น ซึ่งท่านเนี่ยโดยรูปร่างท่านก็ คือเป็นคนที่เหี้ยมอยู่แล้ว ในช่วงหนึ่งที่เรียกว่ามีช้างตกมันเนี่ย เวลานิมนต์พระจำนวน500มีช้างอยู่500ช้างตัวหนึ่งเนี่ยเป็นช้างตกมัน ก็เอามาไว้อยู่ข้างๆท่านเอาไว้กั้นฉัตรสมัยก่อนทำบุญเขาใช้ช้างกั้นฉัตร ช้างตัวนี้พอเราเห็น พระองคุลิมานนี่ขาสั่นเลยตกมันนี่ไม่ตกมันแล้ว หายเลย คนน่ากลัวขนาดนั้นแต่พระพุทธเจ้าก็ยังสอนได้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ คือคนเก่าๆเนี่ยมีประวัติเอาไว้ให้เราได้วิเคราะห์ได้ศึกษา อดีตชาติกรรมของพระองคุลิมานก่อนนะ ในอดีตชาติเนี่ยท่านเกิดเป็นควายป่ามีอิทธิฤทธิ์มาก ขวิดไปทั่วช้างม้าวัวควายนี่แพ้หมด ท่านเก่งเป็นควายที่เก่งที่สุดเป็นเจ้าแห่งควายพญาควายนะครับ ก็ ไปท้ามาทั่วแล้ว หมดชนะดีใจ ควายป่าหรือสัตว์สิงสารสัตว์ในป่านี่ก็เดือดร้อนเพราะว่าควายหนุ่มตัวนี้ วันหนึ่งเข้ามาในบ้านบ้าง ก็ไล่ขวิดไล่ กวด สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเนี่ย จนย่ำแย่ คราวนี้ชาวบ้านก็ไม่ไหวทนไม่ไหวแล้วก็เลยสร้างคอกไว้ ทางเข้าเนี่ยกว้างทางออกแคบแล้วก็เอาควายไปใส่ไว้ในคอกล่อ ควายตัวนี้ เดินมาเห็นไอ้ควายฝูงนี้มันไม่หนีเราสักทีทั้งจริงๆมันหนีไม่ได้มันโดนคอกกั้นไว้ ก็เลยวิ่งกะจะไปขวิด เข้าไปแล้วออกไม่ได้ติดกับชาวบ้านก็ทุบซะตายไป หมดเวรแต่จริงๆไม่ได้หมดเวรนะ ควายตัวนี้ก่อนตายอธิษฐานจิตด้วยความอาฆาตพยาบาทว่าเกิดชาติหน้ากูขอฆ่ามึงบ้าง เครียด ตายไปพอตายไปก็เกิดมาเป็นองคุลิมาน ส่วนคนที่วางแผนทำคอกแล้วก็ช่วยกันทุบนั่นน่ะ ก็เกิดเป็น พันกว่าคนที่โดนท่านฆ่าตัดนิ้วนั่นแหละเป็นกรรมร่วมกันเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นใครทำกรรมเนี่ยพยายามอย่าไปมีส่วนร่วมด้วย อาจจะไปขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันกรรมนิดเดียวแต่มันไม่รอด มันไปด้วยกัน เรียกว่าเป็นผลกรรมที่กระทำร่วมกัน อันนี้คือ ของท่านองคุลิมานในพุทธประวัติก็จะมีประวัติแบบนี้เยอะ
พระคุณเจ้ายังมีเรื่องราวของคนต้นแบบมาให้เราท่านได้ติดตามกันต่อ แต่ต้องขอเก็บไว้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ รับรองว่าจะได้รับคุณค่าอีกมากมาย หากเราได้พบกัน สำหรับวันนี้ปรางและทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ทุกคนต้องขอลาไปด้วยคำว่า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ